สวัสดีครับพบกับรายการกิจ ขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องสมาชิกวุฒิสภาอีกคนหนึ่ง จริงๆแล้วเรารู้จักหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสวทรงเอ สวอุปกิจ ไม่ว่าจะเป็นสว เทวดาไม่ใช่เทวดาสวอิทธิฤทธิ์ กิติศักดิ์ แล้วก็จะมีสวซึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทำตัวประหนึ่ง แต่ก่อนเป็นฝ่ายรัฐบาลแต่ตอนนี้ทำตัว เป็นฝ่ายค้าน หรือฝ่ายรัฐบาลก็ไม่รู้นะก็คือสวเสรี แล้วใครอีกนะสวสมชาย <laughs> ก็มีเยอะแยะนะครับสมาชิกวุฒิสภา ตัวตึงสวหมอพรทิพย์พวกนี้แหละ ก็ถือว่า เป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองไปหนงไปไหนคนรู้จัก แต่จะมีคนไหว้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ คราวนี้มา รู้จักสวอีกคนหนึ่งครับคนนี้ จริงๆแล้วนะ ผมเป็นแฟนคลับท่าน ผมชอบเพราะว่า ผมชอบบทกวีผมชอบงานศิลปะ ผมชอบพวกนี้แหละครับรู้สึกมันจรรโลงหัวใจ ผมก็ชอบไป ดู งานศิลปะที่เขาโชว์ต่างๆ ก็จะไปอยู่เรื่อยถ้าไปกรุงเทพก็จะไปที่ กรุงเทพมหานครเนี่ยใกล้ๆกับ มาบุญครองครับแต่ก่อนเป็นหอศิลป์ของกทม ก็จะไปเรื่อยนะครับในพิษณุโลกก็จะมีหอศิลป์มน ผมเป็นคนหนึ่งอ่ะที่เคยเป็นผู้จัดนะเอาศิลปินในจังหวัดพิษณุโลก สี่ห้าสิบ คนไปแสดงที่หอศิลป์มนนะครับผม ส่วนบทกวีผมก็ชอบ โดยเฉพาะคนคนนี้นะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากและเขียนกวีได้ดีมาก แม้ จะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็ก้อมแก้มกันไปก็คือเนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับ เนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นอกจากเป็นกวีนะครับเป็นกวีซีไรต์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เป็นศิลปินแห่งชาติ ก็มักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองสมัยตอนที่เป็นกวีนะไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่เป็นกวีแล้วตอนนี้เป็นนักการเมือง อย่างเช่นมันมีการประชุมครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีนักการเมืองมีสสเนี่ยชูนิ้วกลาง ของรับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี คุณนวรัตน์ก็บอกว่าคำว่าวัฒนธรรมประชาธิปไตยเป็นคำที่มีความหมายกลางๆหากนำไปใช้ในทางที่ดีวัฒนธรรมก็จะงอกเงย อ่ะทำนองเนี่ย ก็ขี้เกียจอ่านมากแล้วก็ไปยกตัวอย่างสภาไต้หวัน ซึ่งนักการเมืองไม่ดีเกิดจากการเรียนรู้เลียนแบบดังนั้นประชาชนผู้นำประเทศจะต้องมีอารยะขัดขืนช่วยกันประณามสิ่งที่นักการเมืองไม่ดีทำไว้ว่าเป็นสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้อง ผมบอกคุณนวรัตน์นะครับคุณอย่าไปเสือกของสภาประเทศอื่นเขาคุณรู้ได้ไงว่า นักการเมืองไต้หวันไม่ดีอ่ะ คุณรู้ไหมไต้หวันนี่มันเจริญเติบโตล้ำหน้าประเทศไทยไปไม่รู้กี่ขุมนะก็เพราะนักการเมืองไต้หวันด้วย มันอาจจะต่อยกันบ้างจะอะไรบ้างมันก็เรื่องของมันหรือเปล่าวะไม่ควรที่จะไปยกตัวอย่างของประเทศเพื่อนบ้านแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นนักการเมืองครับเขายังเป็นกวีอยู่เขาก็เขียนไปเรื่อยๆเปื่อยของเขานะครับ ก็มีที่มีวัดวัดหนึ่งนะครับก็มีพระพุทธรูปแล้วก็มี พระพุทธรูปเนี่ยสร้างพระพุทธรูปปางอุลตร้าแมนนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะโดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย หรือรูปปั้นต่างๆเนี่ย คือในอดีตไง พันปีที่แล้วเขาก็ปั้นรูปปั้นพวกที่ ก็มีอะไรนะ ก็พวก เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าปางต่างๆชาดกต่างๆ พอมายุคปัจจุบันเขาก็จะปั้นลุงตู่ลุงป้อมบ้างจะปั้น ทักษิณบ้างอะไรนี้ก็ไม่เป็นไรมันเป็นจิตรกรรมฝาผนังหรือเป็นรูปปั้น ทำนองนี้ นวรัตน์ก็บอกว่ามันละเมิดต่อศาสนาชาวพุทธบกพร่องทางจริยธรรม นะ ก็จะเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมฟังแล้วเฮ้ยไม่ใช่เลยเว้ยโอ้โหไม่เก่งเว้ยกล้าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆเว้ย นะแล้วเขาเขียนบทกวีดีมากแม้จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อย่างเช่น นี่ไม่ใช่เวทีที่แจ้งเกิด ไม่ใช่ที่ที่จะเชิดละครหุ่น ไม่ใช่ทั้งที่ประกาศเกียรติสกุล เทิดความเถื่อน อธรรมสถุนขึ้นเป็นธรรม ไม่ใช่ที่หลบภัยของคนร้าย ไม่ใช่ที่ค้าขายความร่ำรวย ไม่ใช่ที่ฟอกถ่านอันเปื้อนดำ ไม่ใช่ที่ล้างกรรมปฏิกูล อำนาจนี้มอบไว้แด่ปวงชน ไม่ให้คนผูกขาดเข้ารวมศูนย์ เขาตั้งคอกพอกผลประโยชน์พูน ปล่อยประชาอาดูลอยู่ดักด่าน อำนาจนี้มอบไว้แด่ปวงชน ไม่ใช่เพื่อรวมพลคนหน้าด้าน เขาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งอันธพาลเผด็จการเผด็จโกงเผด็จกิน รวมพลังมวลมหาประชาชน ร่วมโค่นคนทรยศให้หมดสิ้น ปลดม่านลวงปวงประชาทั่วธานิน ปลดแผ่นดินถิ่นไทยให้เป็นไทยครับอันนี้เขาเขียนเชียร์ยกย่องกำนันสุเทพมวลมหาประชาชนแล้วเขาก็โจมตีพวกเผด็จการโดยเฉพาะโจมตีเผด็จการรัฐสภานะไม่ได้เป็นทหารนะ โจมตีคุณทักษิณอะไรทำนองนี้เขียนดีนะเขียนดีมากๆเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะ เอามาดูซิที่เขาพูดถึงสิบสี่ตุลาเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี้ นะ และแล้วความเคลื่อนไหวก็ปรากฏ เป็นความงดความงามใช่ความชั่ว อันอาจคุณอาจข้นหม่นมัวแต่ก็เริ่มจะเป็นตัวจะเป็นตน พอเสียงร่ำรัวกองประกาศกล้า ก็รู้ว่าวันพระมาอีกหน พอปืนเปรี้ยงแป๊บไปในมณฑล ก็รู้ว่าประชาชนจะชิงชัย นะ เขียนดีไหม โคตรดีแหละ เยี่ยม แต่พอหลังจาก นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์มาเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยได้รับการแต่งตั้ง จากรัฐบาลที่ สืบทอดมาจากเผด็จการก็คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งคุณนวรัตน์เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคนนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้คนที่ฟูมฟักคนที่ให้ตำแหน่งผิดหวัง นะ เขาไม่เลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่เลือกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรของเขาอะนะ อันนี้มันก็เรื่องของเขา แต่จริงโอกาสเหมาะโอกาสที่จะ เลือกพิธาหรือเลือกเศรษฐา มันก็จะทำให้ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ดูดีขึ้นเพราะว่าตัวเองก็รณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าไม่ ไม่เลือกนายกที่มาจากระบอบประชาธิปไตยครับ แล้วก็แสดงความ จะเรียกว่าความอะไรวะ เดี๋ยวจะโดนฟ้องไม่ต้องพูดแล้วกัน ในการอภิปราย คือมันอย่างนี้ครับ มันมีการประชุมสภาในวันที่สิบตุลาที่ผ่านมาเนี่ยประชุมวุฒิสภา แล้วเขาก็ดึงเรื่องไปพลอากาศเอกปาจินจันตองอ่ะ นะท่านเป็นสวท่านเป็นคนพิษณุโลกนะ แล้วกับคณะเขาอ่ะกลุ่มเขาอ่ะ ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาและพิจารณาเสนอแนะแผนกลยุทธ์การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติโดยเปิดให้สมาชิกอภิปรายแสดงความคิดเห็นครับ หลายคนก็อภิปรายนู่นนี่นั่นไปนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็อภิปรายว่าติดใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ มันเป็นภาษาฝรั่ง ถ้าแปลเป็นไทยแบบโบราณก็คือไม้นวม แต่ถ้าคนไทยเข้าใจและประสานกับนานาชาติได้ควรใช้คำว่าภูมิพลังวัฒนธรรมโอ้โห นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ขำว่ะ ขำจริงๆว่ะ เพราะวัฒนธรรมเป็นเรื่องทั่วๆไปแต่ที่สำคัญเราใช้คำว่าภูมิซึ่งจะเป็นพลังทราบว่าเวลานี้กระทรวงวัฒนธรรมเริ่มคิดว่าไม่ใช่แค่ ห้า เอฟ นวรัตน์ครับ นวรัตน์สับสนชีวิตหรือเปล่านวรัตน์ย้อนแย้งกับชีวิตหรือเปล่าคำว่า ห้า เอฟ คืออะไรผมไม่รู้จักครับช่วยแปลเป็นภาษาไทยหน่อย ห้า เอฟ คืออะไร ฮะ มันคืออะไรผมไม่รู้จริงๆนะไม่ใช่แกล้งรู้ไม่ได้ประชดประชันนะไม่รู้จริงๆ ห้า เอฟ คืออะไร แล้วเท่านั้นแต่เป็นสิบแล้ว เรื่องนี้ไม่ควรจำกัดเฉพาะเท่านั้น จริงๆแล้วศิลปวัฒนธรรมของไทยโดดเด่นมากมีเพื่อนต่างชาติหลายคนอิจฉาเมืองไทยเพราะมีความเด่นมีความเป็นต้นฉบับซึ่งทั่วโลกไม่มีแต่เราเหมือนนกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำ ใครไม่เห็นครับ ใครไม่เห็นนวรัตน์เขาเห็นกันทั้งประเทศแหละครับมีคุณคนเดียวที่ไม่เห็น อ่ะ สิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ทำให้ปรากฏอย่างเรื่องดนตรีแต่ละภาคมีความโดดเด่นถ้าทำไม่ดีจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งโอ้ย เขารู้กัน เขารู้กันมาเมื่อสิบปีที่แล้วนวรัตน์คุณไปอยู่ไหนมา แล้วเขากล่าวว่าต้องดูพื้นฐานประเทศประกอบ ภูมิสำคัญภูมิศาสตร์ ทำให้เกิดภูมิ วิถีวัฒนธรรมพิเศษถือเป็นหนึ่งในโลกเพราะเราไม่มีกระทบเรื่องวิกฤตธรรมชาติรุนแรงเหมือนประเทศอื่นเรามีภูมิที่ดีภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดผลิตทรัพยากรได้ดี และหน่ของภูมิศาสตร์และภูมิวิถีชีวิตวัฒนธรรมมีหน้าโดดเด่นพิเศษอย่าจำกัดค่า ห้า เอฟ เอา ห้า เอฟ มาอีกแล้ว มีอีกหลายอย่างเราต้องทบทวนนำสิ่งดีๆมากลั่นกรอง ประเทศไทยมีดีไม่น้อยกว่าใครแต่เราขาดการศึกษาทบทวนทำให้ปรากฏเช่นเวลานี้เราด้อยที่สุดก็คือเรื่องวรรณกรรม ก็ใช่นะครับที่ด้อยก็เพราะว่ามีกวีอย่างท่านนั่นแหละมาเขียนวรรณกรรมนะ มันเลยด้อยไงจะบอกให้ อ่ะ เรารู้จักประเทศทั่วโลกโดยอาศัยผ่านวรรณกรรมผ่านภาพยนตร์ เฮ้ยเคยดูท่านมุ้ยทำ พระนเรศวรมา นวรัตน์เคยดูไหม เออแล้วเคยดูไหมหนังจักรจักรวงวง พระศรีสุริโยไทยพระเจ้าตากโอ้เยอะแยะหมดเลยเขาทำอยู่ เขาทำอยู่ รู้ไหมเขาทำอยู่ ฮะ และยังมีภูมิ เรามีรากฐานภาษาไม่แพ้ใครในโลก ภาษาไทยเรามันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับเอาอนุตอันนี้มาผสมผสานกันเราไม่ได้คิดเองนะนวรัตน์นะ อ่าอย่า อย่าทำเป็นงงๆแล้วยังมีภูมิ มีฐานเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ดีวรรณกรรมที่ดีแต่สิ่งดีของไทยไม่ถูกนำเสนอผ่านวรรณกรรมไม่มีการเผยแพร่ผ่านภูมิปัญญาและควรทบทวนว่าทำอย่างไรให้ภูมิพลังวัฒนธรรมของเราปรากฏทำเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาไม่อย่าให้คิดแค่ว่าการจริงจังแต่ไม่จริงใจขณะที่ประชาชนจริงใจแต่ไม่จริงจังทำอย่างไรให้เรื่องนี้จริงจังและจริงใจ คือ ผมจะบอกให้นะคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ไอ้นี่มันเป็นสภาวุฒิสภานะคุณอย่าเอาศัพท์กวีมาฟังแล้วแม่งไม่เข้าใจอ่ะ พูดอะไรภาษาอะไรเอาภาษาที่คนฟังรู้เรื่อง ไม่ใช่ภาษากวี นี่อุตส่าห์แต่งมาตั้งนานนะเนี่ยคงจะแต่งมาเป็นเดือนแล้วมั้งที่จะมาอภิปรายในวันเนี้ยฟังแล้วมัน แบบงงๆและที่นวรัตน์พูดมาทั้งหมดนะ ผมจะบอกให้เด็กแถวบ้านผมนะอายุสิบขวบรู้จักซอฟต์พาวเวอร์แล้วเขารู้จักกันไปทั้งประเทศแล้ว แล้วถ้าคนไม่สนใจไอ้ที่คุณไล่ยาวมาทั้งหมดเขาจะตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้ทำไม ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเขากำลังตั้งทีมมาเขารู้อยู่แล้วจะทำไงแต่ทีมมาเพื่อจะให้แต่ละจังหวัดจังหวัด ทำซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาพิษณุโลกเขาก็เตรียมทำอยู่และเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยทำมา สี่ห้าปีแล้วเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ คุณรู้ไหมนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ <laughs> แล้วจะเปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะเขารู้จักกันไปทั้งประเทศแล้วซอฟต์พาวเวอร์จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเนี่ยผมอ่านตั้งหลายรอบนะผมยังไม่เข้าใจเลยภูมิอะไรเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจนะอะไรเนี่ยอ่ะ อ่ะให้ให้ผู้ฟังลองฟังนี่เข้าใจไหม ภูมิพลังวัฒนธรรมโอ้ ตลกว่ะ โคตรตลกเลย เออ ก็บอกให้ฟังเท่านี้นะครับ จะบอกให้รู้นะครับว่าคุณเนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เปลี่ยนไป หลังจากที่เป็นนักการเมืองหลังจากที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วอีกไม่ถึงปีก็จะหมดอำนาจแล้ว และหนังสือหนังหาต่างๆที่คุณนวรัตน์เขียนไว้นะ หลายคนก็ไปเผาทิ้งเอาไปฉีกทิ้งไม่มีใครอ่านเพราะว่า มันไม่ใช่ไง สิ่งที่เขียนมาทั้งหมดไม่รู้ว่าเวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนหรือไม่เคยมีอุดมการณ์แค่เขียนเพื่อให้ตัวเองดูดี นะ ผมไม่ใช่นักกวีแต่ผมเป็นนักเขียน ผมเป็นนักเขียน ผมก็อยากจะเขียน บทกวีของผม เขียนปรัชญาของผมเอางี้ดีกว่า ไม่ใช่บทกวีเป็นปรัชญา ปรัชญาของกิจผมทำบุ๊กบุ๊กเล่มหนึ่งนะ ขายถล่มทลายนะชื่อว่าปรัชญาของกิจ เมื่อเห็นหน้าตาดีก็ดูดี เมื่อเห็นเสื้อผ้าหน้าผมโอเคก็โอเค เมื่อเห็นตำแหน่งใหญ่โตก็ใหญ่โต แต่เมื่อพูดออกมาจากปากไม่ดูดี ไม่โอเค ไม่ใหญ่โต แต่โง่ อันนี้ผมไม่ได้บอก พูดถึงคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะผมพูดถึงคนทั่วทั่วไปถ้ามี ลักษณะ แบบนี้ครับ กฤษพลเดชวิสัย กวีเถื่อน นั่นคือนามปากกาผมนะ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็อยากจะบ่นให้ฟังเท่านั้นเอง ว่าคนเราอะนะ ชีวิตมันยังไม่จบ หนังมันยังไม่จบ ต้นเรื่องอาจจะดีกลางเรื่องอาจจะดี จะมาหักมุมบั้นปลายกับเป็นโจรเป็นคนระยำต่ำช้าก็ได้ ไม่มีอะไรต้นเรื่องอาจจะไม่ดีกลางเรื่องอาจจะเลวทรามแต่ตอนจบก่อนตายอาจจะเป็นคนดีก็ได้ มีเห็นหลายหลายคนในสังคมปัจจุบันนี้ อำนาจมันทำให้คนลืมตัว จริงๆแล้วอำนาจเขามีไว้ให้ทำความดีเขามีไว้ช่วยเหลือคน ถ้าผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาผมจะทำอะไรได้เยอะแยะมากกว่าที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้าผมมีตำแหน่ง แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อเราไม่มีตำแหน่งเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ตามอัตภาพ ครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับตอนนี้ผมหนีหลบมาก็ร่มๆตรงนี้มีหลังคานะครับก็อยู่ในวัดพายชุมพลนั่นแหละเมื่อสักครู่นี้ฝนตกไง กะจะไล่อยู่แล้วเดี๋ยวไล่ไล่ไปแล้วฝนตกมันก็ต้องหยุดไงด้านหน้าผมคือ เมรุเผาศพเผาศพมาแล้วไม่รู้กี่พันคน ด้านหน้าก็คือ ที่เก็บกระดูก เลยไปเป็นป่าช้าเก่า นะครับ อ่ะ สำหรับท่านที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะ ถ้าเป็นแฟนคลับคุณเนาวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็ไปซื้อหนังสือเขาอ่านมีหลายเล่มที่เขียนเป็นบทกวี แต่ ซื้อหนังสือผมดีกว่า คาถาตำราพลิกชีวิต เพราะว่าราคาสองร้อยเก้าสิบ เอาเงินไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้และหมาจรจัด นะครับผม แล้วหนังสือเล่มนี้จะรวบรวมสายมูเตลูทั้งหมด เราจะรู้ว่าเราจะควรจะบูชาเทพเจ้าองค์ไหน ท่านชอบอย่างไรเครื่องสักการะเป็นอย่างไรดอกไม้สีอะไรมันอยู่ในเล่มนี้หมดเลย นะครับช่วยอุดหนุนสนับสนุนผมกันด้วยนะครับซื้อไปฝากเพื่อนฝูง คนเงาสักการะที่รักก็ได้นะครับ นะมาร่วมกันช่วยกัน ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ฟังผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับผมและช่วยซื้อของผมด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ขอบคุณนะครับที่นำหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตมาให้ผมเซ็น ท่านที่สนใจนะครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท นำเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลช่วยเหลือผู้ยากไร้และหมาจรจัดครับ